สิมาอุ่นบัดนี้กะ สิจกข้าวใส่ก่อน โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องอาร์ตี้ตอนนี้กะน้องอาร์ตี้กะมา หนึ่งข่าวอุ่นข่าวเนาะตอนเช้าๆ <laughs> โดยตอนนี้ก็สิข้างมาหนึ่งก่อนเนาะกินนี่ปงหวานผดแห้ง ไฟแห้งผดเนาะ ข้างขึ้นใหม่ <laughs> กำลังข้างมาหนึ่งเนาะเพราะว่าสีหนึ่งอุ่นข่าวบ่ได้หนึ่งข่าวหรอกเนาะ ข่าวเย็น นี่มีหัวสองอันเนาะ <laughs> น้องอาร์ตี้สิมาอันให้เบิ่งหวด อันนี้จะเป็นหวดเก่าเนาะเพิ่นเม่นว่าน้องอาร์ตี้หนึ่งข่าวมื้อนั้นว่าโอ้ยซื้อหวดใหม่ได้แล้วว่าจังซี่เนาะน้องอาร์ตี้อันมีแล้วเนาะซื้อมาหนึ่งลายมื้อแล้วหนึ่งเทื่อหนึ่งสองเทื่อเลย เพราะว่าอันนี้มันต่ำเนาะแบบเฮาซุบใส่หม้อหนึ่งนี่ มันเปียกเวลาเฮาอันหนึ่งข่าวค่ะนะมันกินบ่ได้แบบอันหนึ่งแล้วแล้วเนาะมันเปียกคือน้ำนี่แหละเพราะว่าก้นมันถุงแห้ง มันแหลมเนาะเด็กมันสิแตกต่างกันกับตัวนี้ <laughs> อันนี้ผัดมันสั่นเนาะหัวตัวเก่านี่ตัวใหม่นี่มันก้นมันยาว มันก็เลยหนึ่งบ่ได้บัดนี้ได้หนึ่งตัวเก่าเนาะตาบเอาเด้อหวด <laughs> โดยบางนี้เอาอันไม้สังไพ่แถวนี้เนาะมาตาบ ก้น <laughs> โดยประมาณนี้แหละเนาะ ได้หนึ่งตัวเก่าซื้อตัวใหม่ก็จักจังใด อันนี้ก็ซื้อ12,000กีบเนาะ เบิ่งก็คือว่างามอยู่ตอนซื้อมาเพราะว่ามันหนึ่งเพราะว่าก้นมันแหลม มันจุกับอันน้ำมันหนึ่งเอามาถึงบ่ได้ เดี๋ยวน้องอาร์ตี้ก็สิจกขาวใส่หัวก่อนเนาะ อายหมอหนึ่งน้ำหมอหนึ่ง นี่ก็สิมาหนึ่งขาวอุ่นขาวเนาะ หนึ่งได้สองมื้อแล้ว กินบ่แล้วจักมื้อเลยเพราะว่ากินข้าวบ่แซ่บเนาะไผก็บ่สบาย เลยข้าวยัง <laughs> ยังหลายอยู่ บ่สบายก็บ่อยากกินฮอดข้าวฮอดน้ำ สิมาอุ่นบัดนี้กะ สิจกข้าวใส่ก่อน บ่ได้กินข้าวเนาะว่านี่ก็ กินข้าวน้อยเดียวนึง แหน่งเพราะว่าหลายแล้วก็เลยกินบ่แล้วซะ บรรยากาศช่วงนี้ก็หนาวเนาะแบบถ้าอยู่ใกล้ไผอีหยังนี่สิอุ่นๆหน่อยหนึ่ง หนาวน้องราตรีนุ่งเสื้อแขนสั้นหนาว <laughs> บ่นุ่งเสื้อแขนยาวเนาะ อัดเมียนก่อน อายขึ้นแห้งแท้เนาะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายเพิ่นอันนั้นก่อนเนาะสิไปเอาอันผ้ามาปิดอันนี้กะผ้ามาปิดมันจังสุกไวเนาะน้ำผดคักเลย พี่น้องอาตีไปเอาผ้าปิดขาวก่อนเนาะ โดยตอนนี้กะอาตีกะมาแล้ว อัดแล้วถ่าให้อายขึ้นบัดนี้ ช่วงนี้ก็แบบ เช้าๆหน่อยหนึ่งเนาะตะเวนยังบ่ทันออกเลย โดยบรรยากาศมื้อนี้แบบบดๆคือว่านี่แหละเนาะแดดบ่กล้าหั้นนะว่าฝนสิตกกะคือว่าบ่ได้ตกได้แต่ว่ามันเป็นแบบนั้น <laughs> ไผก็แห้งเนาะบ่ใช่ว่าตีให้เบิ่งเนาะโอ้ ไผก็ค่อนข้างแห้ง นึ่งข้าวจังสุกไวเนาะ <laughs> ถ้าให้เพิ่นอายขึ้นก่อน เดี๋ยวตีสิเอาถ้วยไปล้างเลยเนาะ ถ้าให้ข้าวสุกยังดนอยู่เลย เก็บถ้วยไปล้างเนาะว่านี่ก็ บ่ได้มีไผแบบกินข้าวกินหยัง <laughs> อันนั้นก็ ถ้วยก็บ่ค่อยมีเนาะ อึ๊บ โดยเนาะตอนนี้เนาะที่ก็สิมาล้างถ้วยก่อน ถ้าให้ข้าวสุกก็โดนเติบเนาะ ถ้วยบ่ได้หลายดอกบ่ได้ค่อยกินหยัง บ่สบายเนาะไผก็บ่ได้กินข้าวกินอันนั้นปานใด <laughs> นับไว้ก็ขู่ อึบเนาะอันนี้จะเป็นน้ำซันไลต์เนาะตีสิมาล้างเลย ถ้วยมันก็อยากอันนั้นเบิดเลย บ่ได้แช่แม่นเนาะว่านี่ เขาก็ทาน มื้อนี้ก็พอดี3มื้อแหละอุ่นเนาะว่านี่ก็ตอนเช้าแล้วก็ ตอนสิแลงๆก็อุ่นอีก <laughs> มื้อนั้นก็นึ่งแบบเฮามาหลายนะ ลุกมาตอนเช้าก็หนาวเนาะมันแบบว่ามันหนาวแล้วนะ ถ้าบางคนนี่ก็อาบน้ำบ่ได้พู้นแหล้วเนาะมันหนาวแฮง บ่ค่อยมีลมแต่ก็เย็นคือแบบ ลมแฮงนี่แหละ ทางแม่ตู้เพิ่นก็ไข้ขึ้นแล้วเนาะ ไข้ขึ้นอยู่ ทางหลังน้องราตรีก็สวนมันเพิ่น ขึ้นคักเลยเนาะเขียวเป็นเขียวเลย มีแต่หญ้าส่วนหลายกะเพิ่นบ่ได้ถางหญ้าออก ล้างจานเนาะจานกับถ้วย <laughs> ตอนนี้ก็สิมาไล่ถ้วยก่อน แล้วบัดนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเนาะตีก็สิเอาถ้วยเมียนแล้วก็เนาะแล้วก็สิไปเบิ่งข้าวบัดนี้โดยเนาะตอนนี้ก็มาเบิ่งหดข้าวก่อน เอาไม้ใส่ข้าวมานำ <laughs> เดี๋ยวสิข้าวก่อน อุ้ย มันก็สีนั่นเลย แล้วบัดนี้เนาะเดี๋ยวถ่าให้มันอันนั้นก่อนจังอัน ปรุง โดยเนาะน้องราตรีกะมานอกทางบรรยากาศยามเช้าประมาณนี้เนาะ <laughs> โดย ยังบ่เห็นตะเวนเลย ตอนนี้ก็จักว่า6 โมงแล้วเนาะ น้องราตรีก็ตื่นแต่โดนเลย กว่าจิโป่มตอนเช้าก็บ่ค่อยเห็นเนาะบ่ค่อยมีเลย บรรยากาศตอนนี้ <laughs> ดีเนาะดีค่ะ มันบ่มีแดดบ่มีหยังหั้นนะ ปกติก็สิข้าวปลาไหว้แล้วก็มีแต่สีสวยบัดนี้กันเนาะ ตื่นมาตอนเช้าก็บ่ได้มีเฮ็ดแนวเฮ็ดหลายดอกเนาะนอกจากแบบ ปัดหน้าบ้านเนาะตีตื่นมาก็มีแต่นึ่งข้าวล้างจานล้างถ้วยให้เลยเนาะถ้ามันมี แบบบ่ค่อยกินนี่ก็บ่เห็น <laughs> บ่ได้ค่อยกินข้าวเนาะบางทีก็กินข้าวบ่แซ่บไผก็บ่สบาย โดย ก็เลยบ่มีให้ถ้วยให้ล้าง <laughs> บรรยากาศยามเช้าๆเนาะ อันนี้หน้าบ้านน้องราตรีอันนี้ก็ ประมาณนี้ <laughs> 6 โมง 6 โมงปลายแล้วตอนนี้เนาะแต่ว่าทางนี้ถึกแท้ตะเวนมันจะขึ้นทางนี้เนาะแต่ว่าบ่เห็น <laughs> บ่มีตะเวนเลย แถวแคมหัวก็จะมีแต่ยานางเนาะเขียวอยู่แนมไป โดยเพิ่นอยู่แถวอันแคมหัวแคมหยังก็มี เนาะมีเบิด <laughs> เดี๋ยวอาตีก็สิไปเบิ่งข่าวอีกก่อนเนาะจังว่าพอสวยเลย ด้วยเนาะนี่หน่อไม้หักหน่อไม้มา อันน้ำเมนไหเพิ่นเพราะว่าแบบเพิ่นกายเฮือนนะเนาะเพิ่นเคยมาเอาหน่อไม้มาขอหน่อไม้แหละแล้วก็เลยใส่ถุงยางเม่นแบบนี้ <laughs> มันสิย่างเอาเมียนกันเนาะแบบบ่มีไผกินก็เสียดาย เพิ่นเอาไปแกงเพิ่นมักแกงมักนั่นเนาะก็สิให้เพิ่น เพิ่นกายมาก่อน เพิ่นมักไปอันหา ตัดพื้นดังในป่าแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่เห็น <laughs> อาจจะสวยๆพุ่นแหละเนาะตอนนี้ยังเช้าอยู่ ตัดถาเพิ่น หน่อไม้ก็แบบปล่อยเมี่ยนนี่ก็ขึ้นสูงเบิดเนาะเป็นไม้เป็นหยังเบิดเสียดายมันแล้วก็มันใกล้เฮือนอีก ก็เลยตัด หน่อไม้ยามนี้ก็แบบอันนั้นแห้ง ขึ้นไวเนาะก็ใกล้สิเบิดแหละช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีแล้ว โดยเนาะ หน่อไม้นั่นนี่กา หักเอานี่แหละตัดเอามันยาวขึ้นแห้งแล้ว โดยเนาะตัดเอาหันเด็กกามันยังบ่ได้ไปถิ่มซ้ำ ตัดออกเงียนให้เพิ่น มันยาวขึ้นสูงเนาะมึงเนี่ยคือตัวนี้กะเป็นแบบนี้เลยมันจะเกือบเป็นไม้แล้ว แข็งหมดแล้วเนาะหักจนบ่ได้ อันนี้ก็เป็นไม้คือกันแต่ว่าตัดออกอันนี้เนาะ มันยาวไวแห้งไก่เฮือนคักก่อนนี่ <laughs> โดยก็เลยตัดออกบัดนี้กะอันนี้คือกันแหละเบิดบัดนี้เนาะ ยังในต้นนี้สั้นๆน้อยๆเดียวแหละ เพิ่นมักแกงตอนนั้นก็เพิ่นมาขอเนาะช่วงหน่อไม้หลายๆหั้นนะก็เลยให้เพิ่น เพราะว่าน้องราตรีกินทุกมื้อแล้วหน่อไม้นี่ <laughs> กินหลายกะเบื่อแล้วเนาะหน่อไม้ทงไก่เห็ดเมียนหลาย ก็เลยว่าให้เพิ่นเอาไปแกงเพิ่นสิไปเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเนาะให้เพิ่นแหละ <laughs> โดย กะมันอย่างเดียวจะฮุบไปถิ่ม ตัดใหม่ๆเลยเนาะนี่ ตัดเมียนแม่นกระทังเดี๋ยวเพิ่นเป็นกายมาจังให้เพิ่น ย่างไปย่างมากันเริ่มฮ้อนบ่ได้หนาวแล้ว <laughs> โดย ก้อนนี้นะบ่ค่อยมีบันไดหน่อไม้เนาะ คือก้อนนั่นนี่ค่อนข้างจะหลายอยู่ มันสูงกว่าก้อนอันก้อนนี้เนาะก้อนนี้มันอยู่สูงค่ะนะอยู่โพนนี่แหละ <laughs> นี่เลยนั่น ไปเบิ่งข่าวก่อนบัดนี้เนาะอาจจะพอสวยแหละเพิ่นเลย มาเบิ่งข่าวก่อน เดี๋ยวตีกะสิสวยขาวก่อนเนาะบัดนี้ สุกเลยเลยสำนี้เดี๋ยวปะเหม็นโดนเปื่อย <laughs> ตอนนี้ก็มาสวยขาวก่อนเนาะปรุงมาแล้วก็มาสวยอยู่นี่เลยเนาะอาตีก็ได้มาแล้วอันนี้กันเนาะ ล้างน้ำมันจังอันบ่ติดหั้นนะ เดี๋ยวยับกล่องไปมันบ่เห็นเนาะ <laughs> สวยทั้งยืนยืนนี่แหละ อุ่นข้าว นี่ ข้าวมันบ่หลายปานใดเนาะเพราะว่าข้าวหนึ่งหลายก็บ่ได้กินสิได้ข้าว มันเป็นข้าวเย็นแหละมันกินบ่แซ่บ อุ้ย นอตีถอกใส่เลยเพราะว่ามันบ่ได้หลายมันปานใด <laughs> แล้วบัดนี้ ได้หวดมาสองอันกาบ่ได้หนึ่งใส่เนาะหนึ่งบ่ได้หวดตัวใหม่ก็ได้ สุดท้ายก็ได้หนึ่งหวดตัวเก่า <laughs> หวดตัวเก่าคือเก่าเพราะว่า ซื้อมาจึงได้มันเปียกเนาะเวลาเขาหนึ่งแล้วก้นมันแหลมเพิ่นบ่เฮ็ดก้นสั้นๆหน่อยนึง เดี๋ยวมื้อหน้าจังไปซื้อใหม่เนาะ แล้วบัดนี้ อุ่นแล้วแล้ว <laughs> โดย ไผ่ก็ยังแห้งอยู่เนาะอุ่นข้าวแล้วแล้วก็ ไผ่ก้าเนาะถ่านเนาะดี แต่ว่าตอนนี้ก็ถ่านยังแห้งคือเก่า ปรุงหม้อข้าวแล้วก็ บกอยู่นะก็จะเป็นถ่านเนาะถ่าน จักเป๋าบ่ได้นับเลยตั้งแต่ขวดตั้งแต่อันนั้นเนาะบ่ฮู้ว่าจักเป๋าจักสอบเลย <laughs> โดยมื้อนี้ก็น้องอาร์ตี้ก็มานึ่งข้าว มานึ่งข้าวอุ่นข้าวคือเก่าเนาะตามเคย โดย กาตอนนี้กับสวยเติบแล้วเนาะจักสิเฮ็ดหยังกิน โดย แนวกินเห็ดว่านนี่ก็ยังย่างคือเก่า โดยเนาะตอนนี้ก็น้องอาร์ตี้ก็มานั่งอยู่นี่นึ่งข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้กะ โดยตอนนี้ก็น้องอาร์ตี้ก็สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วเนาะตอนนี้ก็เริ่มสวยมาแล้ว <laughs> โดย จากคลิปนี้น้องอาร์ตี้ก็สิขอตัวไปแล้วเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขทุกคนที่รับชมคลิปน้องราตรีตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ก็ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี